พระไตรปิฎกเกิดขึ้นได้อย่างไร ในการสังคายนานอกจากจะประมวลคือรวบรวมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าไว้ ก็มีการจัดหมวดหมู่ไปด้วย การจัดหมวดหมู่นั้นก็เพื่อให้ทรงจำได้สะดวกและง่ายต่อการปฏิบัติหน้าที่กันในการรักษา กับทั้งเกื้อกูลต่อการศึกษาค้นคว้าด้วย นอกจากแบ่งโดยส่วนใหญ่เป็นธรรมะกับวินัยแล้วก็ยังมีการจัดแยกซอยย่อยออกไปอีก ธรรมะนั้นต่างจากวินัยซึ่งมีขอบเขตแคบกว่า เพราะวินัยเป็นเรื่องของบทบัญญัติเกี่ยวกับการรักษาสังฆะ คือคณะสงฆ์ไว้ เพื่อให้ชุมชนแห่งพระภิกษุและพระภิกษุณีดำรงอยู่ด้วยดี แต่ธรรมะเป็นคำสอนที่ครอบคลุมพระพุทธศาสนาทั้งหมด สำหรับพุทธบริษัททั้งสี่ เนื่องจากธรรมะมีมากมายจึงมีการแบ่งหมวดหมู่ออกไปอีก โดยแยกชั้นแรกเป็นสองก่อน คือ หนึ่ง ธรรมะที่พระพุทธเจ้าตรัสแสดงไปตามกาลเทศะ เมื่อบุคคลที่พระพุทธเจ้าเสด็จไปพบทูลถาม พระองค์ก็ตรัสตอบไป คำตอบหรือคำสนทนาที่ทรงโต้ตอบกับชาวนา พราหมณ์ กษัตริย์ หรือเจ้าชาย แต่ละเรื่องแต่ละเรื่องก็จบไปในตัว เรื่องหนึ่งหนึ่งนี้เรียกว่าสุตตะหนึ่งหนึ่งหรือสูตรหนึ่งหนึ่ง ธรรมะที่ตรัสแสดงแบบนี้ ได้รวบรวมจัดไว้พวกหนึ่ง เรียกว่าสุตตันตะ หรือพระสูตร สอง ธรรมะอีกประเภทหนึ่ง คือธรรมะที่แสดงไปตามเนื้อหา ไม่เกี่ยวข้องกับบุคคลหรือเหตุการณ์ ไม่คำนึงว่าใครจะฟังทั้งสิ้น เอาแต่เนื้อหาเป็นหลัก คือเป็นวิชาการล้วนๆ เมื่อยกข้อหัวธรรมะอะไรขึ้นมา ก็อธิบายให้ชัดเจนไปเลย เช่นยกเรื่องขันธ์ห้ามา ก็อธิบายไปว่าขันธ์ห้านั้นคืออะไร แบ่งออกเป็นอะไรบ้าง แต่ละอย่างนั้นเป็นอย่างไรอย่างไร อธิบายไปจนจบเรื่องขันธ์ห้า หรือว่าเรื่องปฏิจจสมุปบาท ก็อธิบายไปในแง่ด้านต่างๆ จนกระทั่งจบเรื่องปฏิจจสมุปบาทนั้น ธรรมะที่แสดงเอาเนื้อหาเป็นหลักอย่างนี้ ก็จัดเป็นอีกประเภทหนึ่ง เรียกว่าอภิธรรมะ หรือพระอภิธรรม เมื่อแยกธรรมะเป็นสองส่วน คือเป็นพระสูตรกับพระอภิธรรม แล้วมีวินัยเติมอีกหนึ่ง ซึ่งก็คงเป็นวินัยอยู่เท่านั้น ก็เกิดเป็นการจัดหมวดหมู่พระธรรมวินัยอีกแบบหนึ่ง เป็นปิฎกสาม ที่เรียกว่าพระไตรปิฎก ปิฎกแปลว่าตะกร้าหรือกระจาด โดยมีความหมายเชิงเปรียบเทียบว่าเป็นที่รวบรวม ตะกร้ากระจาดกระบุงหรือปุ้งกีนั้น เป็นที่รวบรวมทับสัมภาระอย่างใด แต่ละปิฎกก็รวบรวมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าที่จัดแบ่งเป็นหมวดหมู่ใหญ่อย่างนั้น